ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คนดูทุกคนนะครับที่มาติดตามรับชม BOOMDIY นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวสกินปืนGROZAนะครับ ค่าสถานะของปืนนี้เขานะครับ แม่นยำ1นะครับ เจาะเกาะ2โคตรแรงนะท่านผู้ชม ลดความเร็วขึ้นที่1นะครับท่านผู้ชมนะ โคตรจะแรงอ่ะเจาะเกาะ2อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปเล่นในโหมดทั่วไปกันนะครับท่านผู้ชม ดูซิว่าจะแรงขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม แล้วโปรไฟล์ด้านหลังนี้ก็อัปเดตใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะ Free Fire เขาอัปเดตใหม่แล้ว อัปเดตครั้งสุดท้ายแล้วก็อัปเดตครั้งยิ่งใหญ่นะครับต่อจากอัปเดตในครั้งนี้ ผมไม่อยากจะคิดเลยนะ เดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆนะครับ ความพัฒนาของ Free Fire น่าจะ สุดๆเลยแหละท่านผู้ชม GROZA เนี่ยผม ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ใน Lucky Royale ปืนนะครับเป็นสุ่ม เป็นแบบสุ่ม ไอ ใบสีบัตรสีม่วงท่านผู้ชม นั่นแหละนั่นแหละ โคตรจะนาน เดี๋ยวน่าจะได้แล้วแหละตาเนี่ย ก็เกินไป โคตรจะนาน ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมนะถ้าเล่นไม่ได้ก็เล่นในโซนก็ได้นะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมนะเล่นในโซนก็ได้ เพราะมันคงโดดร่มมันสุ่มเจอยากเนาะ โหมดทั่วไปนะ แรงนี่รอเป็นชาติและคิดดูนะครับว่าธรรมดาเนี่ย ธรรมดาบางทีแม่งก็โคตรจะเร็วนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็ใส่เก็บเสียงใส่สโคปสีนะครับใส่จับ ใส่ขาตั้งนะครับใส่ ทุกอย่างเลยนะครับท่านผู้ชม เท่อยู่นะสกินนี้ หัวหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย นะครับท่านผู้ชม ผมขอไม่ใช้เก็บเสียงนะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมใช้ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ระยะใกล้เกิน งัดไม่โดน ยังตึงอ่ะหัวสอง อัดตัวไปเลยนะครับอย่างที่ผมบอก GROZA เนี่ยแรงอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะทั้งอัดตัวก็ยังแรงนะครับยิงหัวก็ยังแรง และแถมบวกเจาะเกาะด้วยนะครับ skin นี้ยิ่งแรงเข้าไปใหญ่ โอ้เข้าหัวเต็มๆ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะก่อนที่จะจบคลิปนะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูกิจกรรมสายเติมนะครับ เมื่อกี้ผมลืมบอกไปว่ามันมีกิจกรรมสายเติมนะครับท่านผู้ชม กิจกรรมน่าจะเป็น pop-up นะครับท่านผู้ชมนะ pop-up skin Woodpecker นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ระยะหนึ่งนะครับค่าสถานะเขามันก็ล้มมันก็ซีนแต่เจาะเกาะหนึ่งนะครับท่านผู้ชม แต่เพียงแค่คุณเติม900เอ้ย9 99เพชรนะครับท่านผู้ชมนะ900ขออภัยนะ ลนไปหน่อย99เพชรนะครับท่านผู้ชม รับไปเลยครับฟรีๆนะครับ กิจกรรมต่อไปนะครับน่าจะเป็นกิจกรรมนี้ครับ กิจกรรมนี้นั่นเองนะครับแค่เลขเอาโทเค็นมาแลกเหมือนเดิมนะครับเป็นกล่องสุ่มนะครับ เอาโทเค็นมาแลกนะครับ นี่นะครับชุดแรกก็จะเป็นชุดแรปโจนะครับฮิปฮอปนะครับ คล้ายๆฮิปฮอปปะท่านผู้ชม ชุดที่สองก็จะเป็นชุดเก่านะครับชุดนี้ผมจำได้เลยตั้งแต่ซีซั่นแรก อันนี้ก็เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ด้านล่างนะครับ ถ้าใครและโทเค็นเหลือนะครับ ก็สามารถ มาเอา AirPods กับ skin ร่มได้นะครับท่านผู้ชม ถ้าใครเหลืออยู่1โทเค็นนะครับ ก็มาแลก ไอชิ้นส่วนก็ได้นะครับ ความทรงจำนะครับ สามารถไปอัพได้ จนถึงเลเวลตันเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ